สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าฝนจะตกแล้วนะคะ ฟ้าร้องบึ้มๆเลย มาดูผลกันก่อนนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบแปด นะคะ วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด แอดให้เด่นที่ สี่ ห้า เจ็ด นะคะ วิ่งรูดที่ ห้า ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ สี่เจ็ดสี่ ล่าง เก้าห้า นะคะ เด่น สี่ มา เด่น เจ็ด มา เด่น ห้า มานะคะ แอดให้วิ่งรูดที่ ห้า เนาะ อ่ะเด่น สี่ มานะคะ เจ็ด มา ห้า มา วิ่งรูดที่ ห้า มา เก้าห้า พี่น้องจ๋าให้รูดที่ ห้า ตัวที่แอดเน้นไม่มีนะคะสำหรับในรอบพิเศษเนาะหนึ่งสามสาม ล่าง ศูนย์หนึ่ง อันนี้แอดหลุดเลยนะคะ ในรอบปกติ ศูนย์ศูนย์ห้า ล่าง ห้าหก นะคะ อ่ะ ศูนย์ห้า ให้ไปที่ ห้าศูนย์ ห้าหก ตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดในวันนี้นะคะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ ห้าหนึ่งแปด ล่าง สองเจ็ด นะคะ เด่นที่ เจ็ด มาเนาะอ่ะห้าอันนี้มาหลักร้อย ห้าอันนี้ก็มาแต่ว่า ห้าเก้า ไม่มานะคะอ่ะเก้าห้าเนาะแอดให้ไปที่ ห้าหก นะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับในรอบนี้มาทั้งสองเลยนะคะ ตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียว เข้ามารับชมแล้วเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะพี่ๆจ๋า อ่ะตามกันต่อเลยกับของวันที่ สิบแปด นะคะ วันที่ สิบแปด แอดให้เด่น เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกัน ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นเด้อแอดลงสองสูตรนะคะสำหรับท่านที่มารับชมแอดใหม่นะ ลงชุดนี้แล้วก็ชุดที่เป็นตารางตัวเด่นเผื่อพี่ๆอยากจะจับสามตัวในตารางนะคะ มาสายวิ่งสายรูดนะคะสำหรับวิ่งรูดในวันนี้แอดให้รูดไปที่สี่เด้อพี่น้องจ๋าลุ้นสี่น้อยเหมือนเดิมนะส่วนสายวิ่งสายรูดแยกน้อยแอดให้ในกลุ่มนะ อ่ะมาสี่ตัวที่แอดเน้นนะคะก็คือ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด อ่า แล้วก็ สี่เก้า นะคะ สำหรับรูดที่สี่ตัวที่แอดเน้นหกคู่ก็จะประมาณนี้นะ จดไว้แคปไว้นะคะ มีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับเด้อ ใครไม่ชอบสี่นะคะ ก็ลองนำสองกับเก้าไปพิจารณาดูแล้วกันนะ อ่า ไปกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋ากับสูตรมัดรวมนะคะ สูตรมัดรวม เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปไปทีละชุดนะ เดี๋ยวค่อยดูตัวใหม่นะคะ มาทีนี้ชุดนี้แอดให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดไป รอบเฉพาะกิจนะคะ สี่เจ็ดสี่ นะคะ ล่าง เก้าห้า เจ็ดสี่ มา ห้าเก้า มาตารางตัวเด่นนะคะ เด่นที่ห้ามาเด่นที่เจ็ดมา อันนี้เข้าตารางนะคะ ตัวจับคู่แอดมาแค่คู่นี้ตัวห้าหลุดนะคะ ในรอบพิเศษ หนึ่งสามสาม ล่าง ศูนย์หนึ่ง อันนี้แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะ ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ล่าง ห้าหก ให้ไปที่ ห้าศูนย์ห้าหก นี่ก็ไปเข้าตารางตัวเด่นตัวจับคู่หลุดนะคะ เข้าตารางเนาะ อันนี้เข้าตาราง ในรอบ วี ไอ พี ห้าหนึ่งแปด ล่าง สองเจ็ด นะคะ หนึ่งแปด หลุดไป สองเจ็ด มาในตารางตัวเด่น เด่นเจ็ดมา สองเจ็ด ก็ไปเอาพี่น้องจ๋าข้ามตัวไหนแล้วมาตัวนั้นนะคะ เข้าตาราง ตัวที่แอดจับคู่พี่น้องมาสองคู่มาสองนอยนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจแล้วก็ในรอบอ่าปกตินะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะ แต่ว่าเสียดายไปเน้นที่ ห้าสอง มา ห้าศูนย์ นะคะ ไปกันต่อนะคะ ยังยังเข้าต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางฮานอยของแอดในชุดนี้นะคะ ทั้งสองสูตรเลยก็ว่าได้เข้าทุกวันนะคะอ่ะตามกันต่อก็ขอให้ปังเหมือนเดิมนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกันก่อนอ่ะตารางตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่นไปที่หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ เก้าหรือหก สอง ห้า สาม นะคะ เด่น เด่นให้ไปที่สี่นะคะ แล้วก็หนึ่งโอ้ยเสียงฟ้าร้องพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งตกเด้อ เดี๋ยวทำงานเสร็จก่อน อ่ะ เด่นที่สี่นะคะ แอดให้ไปที่สี่สองนะ สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า นะคะ ส่วนเด่นที่หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าแอดมองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง เวลาดูจอนะคะทำให้มันเอียงทำให้มันเป็นแนวนอนนะคะ ตัวหนังสือจะได้เต็มจอเด้อ แอดก็พยายามเขียนตัวใหญ่แล้วกระดาษมันมีแค่นี้นะคะ อ่า หรือว่าจะแคปแล้วขยายก็ได้นะคะ พี่ๆจะแอดเขียนตัวใหญ่แล้วนะ อ่า เวลาจบคลิปแอดก็จะยกให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ เวลาที่ดูแนวตั้งมันจะเห็นตัวตัวเล็กนะคะ เวลาดูต้องทำให้เป็น ตะแคงเด้อพี่น้องจ๋า อุ้ยแอดก็จักสิเขียนจังไดกระดาษมันมีซ้ำนี่เนาะ หรือให้ลูกให้หลานขยายให้ดูให้ก็ได้เด้อ อ่ะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันให้ไปที่สองสาม สองเก้า ศูนย์หกนะคะ อ่า แล้วก็เก้าสามเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าสายเบิ้ลนะระวังไปที่หกหกนะ แอดเขียนไว้ให้เผื่อท่านไหนอยากจะตามสายเบิ้ลนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันหกคู่นะคะ อ่า เน้นไปที่สี่แปดนะคะ สี่เก้า ส่วนหนึ่งนั้นนะคะ แอดเน้นไปที่หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด ชุดกันนะคะ อ่า ชุดกันนี้กันไปที่ศูนย์หกแล้วก็ เก้าสามนะคะ จดไว้แคปไว้ อ่ะ เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆ เวลาดูคลิปดูจอนะ เอียงโทรศัพท์ให้เป็นแนวนอนนะ จะได้เห็นตัวใหญ่ๆนะคะ อ่า แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ